ทำงานมาได้ประมาณ หก เดือนแล้วครับ แล้วก็ลักษณะในการทำงานก็เป็นการติดต่อไปหาลูกค้าเพื่อนำเสนอแพ็กเกจโปรโมชั่นของอินเทอร์เน็ตบ้านนะครับ
ก็จริงๆแล้วเพิ่งครบรอบ แปด ปีเมื่อวันที่ หนึ่ง พฤศจิกายนที่ผ่านมานี้เองอะค่ะ พอมานั่งคิดแล้วว่า แปด ปีแล้วเหรอ ทำไมเวลามันผ่านมาเร็วจังเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ทำงานที่นี่สนุกสนานครับผมทุกคนเป็นกันเองมากครับบรรยากาศคือไม่เครียดครับผมมีทั้งพี่ซุปเพื่อนๆแล้วก็พี่ คิว เอ ทุกคนคือแบบเป็นกันเองมากเลยครับ
ปกติแล้วก่อนที่น้องจะได้ลงฟลอร์จริงหรือว่ารับสายจริงๆอะครับ เราจะมีพี่เทรนเนอร์คอย train ข้อมูลให้ก่อน ซึ่งระยะเวลาในการ train เนี่ยมันก็ขึ้นอยู่กับความยากง่ายของโปรเจกต์ที่เราจะต้องรับสายครับว่ามีข้อมูลมากน้อยแค่ไหน เนื้อหามีความซับซ้อนมากน้อยแค่ไหนครับทีนี้พอลงฟลอร์เนี่ยเขาก็จะมีพี่ที่เป็นหัวหน้างาน หรือว่าเป็นพี่ helper ที่คอยดูแล support น้องอีกทีหนึ่งก่อนที่จะเริ่มรับสายจริง เพื่อให้น้องๆเนี่ยเข้าถึงข้อมูลมากขึ้น หรือว่าสามารถคุยแจ้งรายละเอียดข้อมูลกับลูกค้าได้แบบไม่ประหม่าหรือว่าไม่เกร็งในเวลาที่รับสายจริงอะครับ
ก็จะมีเราต้องจำตัวแพ็กเกจอินเทอร์เน็ตของเราให้ได้นะคะ ว่าเรามีตัวไหนที่จะนำเสนอกับลูกค้าบ้าง ส่วนเทคนิคส่วนใหญ่จะเป็นเรื่องด้านการใช้โปรแกรมซะมากกว่า แต่ว่าเราก็มีการ train ก่อนที่จะเริ่มงาน แล้วในเวลาที่ทำงานนะคะ ถ้าหากเกิดเหตุขัดข้องใดๆ ก็จะมีพี่ซุปคอย support อยู่ตลอดเวลาเลยนะคะ
ก็เจอบ่อยอยู่ค่ะ จะมีเคสหนึ่งค่ะ จะเป็นส่วนมากก็จะเป็นเรื่องเคสของปัญหาด้านอินเทอร์เน็ตนะคะ ก็จะเป็นการรับเรื่องประสานงานดูแลช่วยเหลือในส่วนตรงนี้ให้ลูกค้าค่ะ ลูกค้าก็จะมีเหวี่ยงบ้างอะไรบ้างด้วยค่ะ แต่เราก็จะพูดด้วยน้ำเสียงที่ใจเย็นกับลูกค้าค่ะ ให้บริการลูกค้าด้วยความใจเย็นค่ะ
ช่วงที่มาทำงานแรก ๆ ก็มีปัญหา หรือว่ามีคำถามที่บางทีเราไม่มั่นใจว่าเราควรจะตอบกับลูกค้ายังไง แล้วก็ขออนุญาตลูกค้าพักสาย แล้วก็สอบถามกับทางพี่ซุป แล้วพี่ซุปก็จะให้คำตอบกับเรา แล้วก็มาเปลี่ยนเป็นคำพูดของเรา แล้วก็แจ้งกับทางลูกค้าได้นะคะ
คือจะพยายามสอนให้น้องเนี่ยมีความคิดในเชิงที่บวกเข้าไว้นะคะ ถ้าเราเจอลูกค้านะคะที่เขาเวียงวีนนะคะหรือว่าเป็นอุปสรรคหรือทำให้เราท้อในการทำงานเนี่ยค่ะก็ให้เขาคิดเสมือนซะว่าปัญหาของเขาเนี่ยคือปัญหาของเรา มันก็จะทำให้น้องเนี่ยเกิดความรู้สึกที่จะอยากช่วยเหลือแล้วก็ให้บริการด้วยความเต็มใจค่ะ
สิ่งแรกเลยที่จะบอกเขาเลยก็คือหนึ่ง เราไม่ได้เก่งมาตั้งแต่เกิด สองเราไม่ใช่จระเข้ที่เกิดมาแล้วว่ายน้ำได้เลยพอน้องกลับไปคิดทบทวนแล้วก็บอกให้น้องลดความกดดันของตัวเองลงทำตัวให้เป็นธรรมชาติฟังไปเรื่อยๆน้องเขาก็เริ่มที่จะรู้สึก อุ่นใจขึ้นว่าอืมอย่างน้อยฉันก็ไม่ได้มานั่งเทรนงานหรือว่านั่งเรียนงานหรือว่านั่งรอรับสายแบบไม่มีจุดหมายแต่ฉันยังมีพี่มีคนรอบข้างที่คอยให้การดูแลเอาใจใส่แล้วก็คอยให้คำปรึกษากับเขาอยู่ตลอดเวลา
ช่วงตอนแรกที่สถานการณ์โควิดเข้ามาก็กังวลมากเลยว่าตัวเองอาจจะขาดรายได้ในช่วงนี้ไป แต่ว่าทางบริษัท เทเลอินโฟมีเดีย ก็ดูแลเป็นอย่างดีเลยครับผมได้มีโอกาสมอบอุปกรณ์คอมพิวเตอร์ให้ไปทำงานที่บ้าน ซึ่งในการทำงานที่บ้านก็จะสะดวกอีกแบบนึง แต่ว่าทำงานที่ออฟฟิศจะสนุกกว่าครับ
เริ่มต้นในการยิ้มก่อน แล้วก็ก่อนจะโทรสายออกไปก็คือต้องยิ้มเสียงเราก็จะได้ยิ้มด้วยนะครับผมเมื่อเจอเคสที่แบบรู้สึกว่าจะไม่ค่อยโอเค ก็จะขอพัก ห้า นาทีไปเข้าห้องน้ำแล้วก็กลับมาโทรต่อครับผม
บรรยากาศที่นี่ดีค่ะ เพื่อนๆน่ารักทุกคนเลย แล้วก็พี่ๆซุปก็เป็นกันเองค่ะ มีคุยเล่นกันบ้างช่วงเวลาพักค่ะ ก็มีให้คำปรึกษาดีค่ะ คอยแนะนำช่วยเหลือตลอดค่ะ
เราทำงานอยู่กันเป็นแบบครอบครัวอยู่แล้วครับ คือเราจะมีการสื่อสารกันในทีมตลอดนะครับ สร้างความเป็นกันเองทำให้น้องๆทำงานแบบไม่มีความกดดัน รวมทั้งทางผู้ใหญ่หรือว่า manager เองก็คอยให้คำแนะนำปรึกษาได้ตลอดแบบ real time ครับ
ยินดีต้อนรับเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งกับครอบครัว ที เอ็ม ซี ร่วมกันนะคะ เพื่อนๆ พี่ๆ ใจดีทุกคนเลยค่ะ
เทเลอินโฟมีเดีย Outsource Contact Center ของเรานะคะ มีหลากหลายโปรเจกต์ลองเข้ามาสมัครกับเราดูนะคะ จะบอกเลยว่าเข้ามาทำงานที่เนี่ยให้ feel แบบเหมือนทำงานที่บ้าน อยู่กับคนในครอบครัว มีความอบอุ่นเป็นกันเอง แล้วก็เรามีกิจกรรมให้ทำในช่วงแต่ละเทศกาล มีเพื่อนๆพี่ๆคอยดูแลตลอดเวลาเป็นกันเองมากค่ะ ทุกคนเป็นมิตรแล้วก็ friendly มากๆเลย ก็ยังไงถ้ามีโอกาสก็อยากให้เข้ามาร่วมงานด้วยกันนะคะ